เลขสาม เนี่ย เนี่ยอ่ะ หนึ่งสองสามอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับจะให้ดูครับเนี่ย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 อินเดียเขาเขียนลักษณะนี้นะครับเนี่ยมันคล้ายเลขหนึ่งของเราเขาไปเติมหางนะครับแต่ของเรามีอยู่ก่อนของเราเลขหนึ่งของเรามันมีอยู่ก่อนนะครับอ่าเรามี คิดว่าเราได้แบบมาจากบ้านเชียงนะครับเพราะว่า อ่าไทยเรานี่สืบทอดมาจากบ้านเชียงเขาก็เอา เลขศูนย์เลขหนึ่งเริ่มต้นเลขเริ่มต้นนี่เขาเอามาจากบ้านเชียงแน่นอนแหละครับอ่า อ่าเพราะว่าอักษรจีนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยคล้ายคลึงกับของเรามากเลยเห็นไหมเลขสามเนี่ยเลขสามเลขสองเลขสามเลขหนึ่งเขาแค่เติมหางนั่นครับ นั่นแหละอันนี้อักษรเทว นาคารีนะครับของ ของอินเตอร์เดียนะครับจะพศอ่าพศหนึ่งพันนะครับพศหนึ่งพันนะครับเอาไปใช้แต่ของเรามันมีอยู่ก่อนแล้วครับเนี่ยตามหลักฐานเนี่ยของเรามันมีก็แปลว่าเขามาค้าขายแล้วก็เห็น อ่า ชาวสยามหรือไทยเราจด จดตัวเลขอ่าจดเลขเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเป็น อ่าขายแลกเปลี่ยนของเป็นเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าเนี่ย เนี่ยอันอันเนี้ย ของ ไอทางกัมพูชาเอาไปหัดเขียนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้มันจะเขียนได้ยังไงล่ะเนี่ยเนี่ย สองร้อยเก้าสิบหกอ่าท่านดูสิเนี่ยเนี่ยสองร้อยแปดสิบสิบหกเขียนแบบนี้อ่านว่าสองร้อยแปดสิบหกของเราไม่ต้องอย่างนั้นนะของเราแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเราก็เขียนหนึ่งร้อยสามสิบห้าไปเลยเรียงไปเลย ไม่ต้อง มีขึ้นมีขีดมีลงอ่ามั่วไปหมดเลยเห็นไหมครับมันต่างกันนะครับสุดท้ายกัมพูชาก็ต้องเอาตามไทยนะครับ เขาต้องเอาตามสยามนะครับเนี่ยก็เรามีอักษรอยู่ก่อนแล้วเลขนับ กัมพูชาก็นับได้แค่แค่ห้านะครับอย่างนั้นว่ามวยปีนบายบูนปรำอย่างเงี้ย หกไม่มีนะครับหกเขาจะใช้เป็นอ่า ประมุยอย่างเงี้ยก็คือห้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งแทนที่จะเป็นห้าสิบเอ็ดมันก็กลายเป็นหกครับถ้าเขานับหกเขาจะต้องว่า ประมุยอ่าประปีลอ่า เป็นเจ็ดประปีลเจ็ดนะครับครับประมาณนี้ครับนั่นแหละ สุดท้ายเขาก็มามาเอามาออกเสียงตามตามไทยเรานะครับเพราะไม่งั้นเขาก็จะไปเรียกนับไม่เป็น อ่าก็ต้องมาเขียนลำดับใหม่เหมือนเหมือนไทยเราอันนี้ไทยเราเขียนมาถูกตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ยังไม่มีประเทศกัมพูชายังไม่ได้แยกนะครับ อ่าเป็นของอักษรของเถรวาทสยามเทศนะครับฝ่ายเถรวาทนะครับไม่ใช่อักษรเอ่อไม่ใช่เลขนับของ มหายานนะเพราะว่าเราเป็นเถรวาทสยามเทศนะครับแม้แต่ปีนักษัตริย์ก็ใช่ปีนักษัตริย์ก็ทางนี้ ทางสยามนี่ของไทยนี่แหละเป็นผู้ออกแบบนะครับสิบสองนักษัตริย์นั่นนะครับก็ได้ข่าวว่า เอาดึงเอาชื่อ การเรียกของชาวกุยมาใช้ในปีมีบางมีบาง มีบางตัวนะครับ ที่เอาไปใช้ที่เอามาใช้ในสิบสองนักษัตริย์นะครับ เพื่อกำหนดขึ้นมาเราจะเราจะไม่ออกเป็นชื่อตรงๆให้มัน ให้มันเป็นให้มัน ให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นแหละครับสิบสอง สิบสองนักษัตริย์นะครับสิบสองปีนักษัตริย์นั่นแหละครับ สิบสองปีนักษัตริย์ที่เราใช้กันมาก็ไม่ใช่มหายานมันมหายานเขาก็ไม่ใช้อ่าเขาก็อาจจะเขียนแต่ อ่า มหาศักราชเท่านั้นเองสืบทอดมาอ่า ประมาณนี้นะครับ นั่นนะครับ ทีนี้ ผมสันนิษฐานว่าการเอาอักษรเลข อักษรเลขหนึ่งตัวแรกน่ะ ก็คงจะได้มาจากบ้านเชียงเนี่ยครับเนี่ยเราได้อักษรเลขนับตัวแรกเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อศาสนาเข้ามาไม่มีอักษร จึงมีการคิด การนับอักษรขึ้นมาเนี่ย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 เห็นไหมเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่งก็จะได้มาจากบ้านเชียงนะครับเพราะว่าบ้านเชียงนะเขาเป็น เป็นนักศิลปะนะครับเขาอ่อนช้อยเลขหนึ่งถึงอ่อนช้อยเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนศิลปะบ้านเชียงนะครับเลขหนึ่งเลขศูนย์อย่างเงี้ยเพราะว่าเขา อ่า รู้จักการนับมาแล้วครับรู้จักการนับอยู่ก่อนเพียงแต่ยังไม่มีอักษรไม่มีไม่มีอ่าไม่มีรูปทรงอักษรก็คือเนี่ยเลขศูนย์ก็เอามาจากอย่างเงี้ย เขาเขานึกปุ๊บเขาก็ว่าเอ้ยเลขหนึ่งจะเป็นยังไงเนาะเขาก็นึกถึงที่เขาเขียนนะครับที่เขาวาดเอาไว้นะครับที่เขาสืบทอดบน ไหบนหม้องานศิลปะของเขาซึ่ง มันชัดเจนนะครับเนี่ย เลขหนึ่งสองตัวเป็นเลขสิบเอ็ด <laughs> เลขสิบเอ็ด <laughs> เห็นไหมครับ อ่าเนี่ยเนี่ยก็ยังดูมันเป็นเลขหนึ่งนะครับเนี่ยนั่นแหละเนี่ยเนี่ยเลขหนึ่งชัดเจนเลยนะครับเลขหนึ่ง อ่า เลขหนึ่งอันแรกของโลก ไม่ใช่ของฝรั่งไม่ใช่ของอินเดียนะครับแต่มันคือของไทยนะครับตั้งแต่ยุคบ้านเชียงอ่ะมีใครมีเลขหนึ่งมั่ง ของฝรั่งเขาก็ขีดขีดนั่นแหละแล้วอินเดียก็เอาแบบม้วนๆนี่ไปใช้เหมือนเราเพียงแต่เขาเติมหาง นั่นแหละ เขา เขาเติมหางลงมานิดนิดหนึ่งเขาก็ว่าเลขหนึ่งของเขาขนาดแหละแต่เขาก็ออกเสียงไปตามอินเตอร์เดียนะครับ ก็คง อ่า เอก ก็มาจากคำว่าเอกโทโทโทตรีนะประมาณนั่นแหละครับเอกโทตรีหนึ่งสองสามนั่นแหละครับเท่าเท่าที่สืบสืบมาก็ว่ามาด่าอ่า ก็ประมาณนั่นแหละครับก็ภาษาอินเดียนะครับอ่าเขาก็เอาไปเขียนเป็น เป็นอักษรเลขนับนะครับ นั่นแหละครับ ของเรามีมีเอกลักษณ์ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมา <laughs> เป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับนั่น นั่นแหละหลักโกดเขาตัดออก ที่เขาตัดออกก็ว่ามันอาจจะเป็นภาษาอินเดียภาษาบาลีหรือยังไงถึงไม่เอา <laughs> เลยก็เอาหลักล้านเอาแค่หลักล้านพอ <laughs>